จากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเพจการทำ Facebook ส่วนตัวนะครับ ว่าปุ่มไหนกดยังไงแล้วก็มีองค์ประกอบอย่างไร และวิธีการนะครับที่เราจะสามารถสปอนเซอร์ลูกค้าหรือว่าเพิ่มรายชื่อของผู้มุ่งหวังเนี่ยเราแบบว่าไม่เสียตังค์นะครับ เราทำได้กันอย่างไรนะครับก็หวังว่าพี่ๆหลายคนเอาเทคนิคไปใช้เนาะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ การเรียนรู้เนี่ยการเรียนรู้ในออนไลน์มีมากมายเลยนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้อยู่นะครับแล้วก็เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มา ถ่ายทอดนะครับ ให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ในโครงการนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับฟุกนะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการตัดต่อรูปภาพนะครับ แล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครนะครับ ยังไม่มีใครสอนประมาณนี้เนาะก็เป็นอ่าค่อนข้างจะลึกนะครับเราจะรู้เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะครับ ว่าการแต่งรูปภาพที่ดีเนี่ย เราต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้างครับ เรามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะทำอย่างไรให้มันถูกหลัก Facebook นะครับ แล้วก็ให้คนที่เขานำไปใช้เนี่ย เขาสามารถสร้างประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับ เราจะมาดูนะครับ ถ้าแต่งรูปภาพไม่เป็นนะครับ จะส่งผลเสียอย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ จะไม่โดดเด่นนะครับ จนไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ มีคนที่เขาทำการตลาดออนไลน์ใน Facebook เยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างฟรีเนาะ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่โดดเด่นเนี่ย ก็จะเหมือนเหมือนคนอื่นเนาะ ทำให้ไม่มีคนสนใจนะครับ ต่อมานะครับ ลูกค้าไม่เชื่อถือเชื่อมั่นหรือไม่อยากซื้อสินค้าบริการกับเรานะครับการเปิดร้านค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย เปรียบเสมือนการเปิดร้านค้านะครับ ร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ยใน Facebook นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าร้านค้าเสมือนจริงครับ เช่นเมื่อก่อนนะครับ เราอาจจะเปิดตามท้องถนนเนาะ แต่ว่าสมัยนี้นะครับ แต่ว่าสมัยนี้นะครับ เราเปิดตามออนไลน์ได้นะครับ เขาเรียกว่าร้านค้าเสมือนจริงนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ก็ในออนไลน์นะครับ มีคนเปิดร้านค้ามากมายเลยเนาะ ถ้าเราไม่โดดเด่นเนี่ย เราก็จะไปอยู่ลำดับท้ายๆของการตัดสินใจของลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้านะครับ เขาต้องเลือกนะครับ เลือกร้านที่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วโดดเด่น เข้าไปแล้วดึงดูด เข้าไปแล้วน่าอ่าน่าจะใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์กับเขา หรือว่าหรือว่าเขาเรียกว่ามีความเชื่อมั่นเนาะ ตัวอย่างครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือร้านอาหารเนาะ อ่า สมมุติว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยเลือกได้นะครับ โดยที่ไม่มีเรื่องปัจจัยมาเกี่ยวเนาะ สมมุติว่ามื้อเนี่ยเราจะทานอาหารฟรีนะครับ ระหว่างตัวอย่างแรกเนี่ยคือภัตตาคารหรูนะครับ ที่มีการตกแต่งที่สวยงามเลยเนี่ย ก็มีพนักงานนะครับ มาเสิร์ฟด้วยเนาะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นนะครับ กับ ท้องถนนครับ ที่ผู้คนมากมายครับ แต่ว่าไม่ได้มีแอร์นะครับ หรือว่าเวลาเขาทำอาหารเนี่ยก็ส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราเลือกได้นะครับ เราจะเลือกเข้าไปร้านไหน เออ เราจะเลือกเข้าไปร้านไหนนะครับให้คิดในใจนะครับ สักห้าวินะครับ
ซ้ายมือค่ะ
ได้ไหมครับ ซ้ายมือเนาะ ก็ซ้ายมือนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจกว่านะครับ ก็เหมือนกับการที่เรานะครับ เหมือนกับการที่เราเนี่ยทำร้านค้าออนไลน์เลยครับ เราต้องทำให้ดูแบบน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเห็นเว็บแรกเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย ร้านนี้เป็น professional เนาะ หรือว่าร้านเนี่ยเป็นของจริงอะไรแบบเนี้ย เขาถึงจะสนใจแล้วก็ตัดสินใจมาใช้บริการกับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะตัดต่อรูปภาพเป็นนะครับ